คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางคนในครอบครัวทำให้ชีวิตคุณแย่ลงทุกวัน ทั้งที่เขาคือคนที่ควรรักและห่วงใยคุณที่สุด ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเพียงให้เรารักครอบครัว แต่ยังเตือนให้เรามีปัญญาแยกแยะว่า ใครควรคบ ใครควรเว้น แม้คนนั้นจะเป็นญาติโดยสายเลือดก็ตาม เพราะบางครั้งศัตรูภายนอกยังทำร้ายเราไม่ลึกเท่าคนใกล้ตัวที่มีพิษเงียบๆ วันนี้เราจะมาเปิดตาและเปิดใจกับ 5 ลักษณะญาติพี่น้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่ควรคบ ไม่ควรผูกใจ หากไม่อยากให้ชีวิตพังโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เรื่องของการเกลียด แต่คือเรื่องของการมีสติเพื่อปกป้องใจตัวเอง 1. ญาติพี่น้องที่เห็นแก่ตัวสุดโต่ง คิดแต่ได้ฝ่ายเดียวไม่เคยมองเห็นหัวใคร ญาติบางคนอาจมีสายเลือดเดียวกันกับเรา แต่การกระทำของเขานั้นเป็นภัยเงียบที่บั่นทอนใจและชีวิตของเรา โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว คนเห็นแก่ตัวสุดโต่งคือผู้ที่มองทุกสิ่งมุมตนเองเท่านั้น ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหน จะให้ไปเท่าไหร่ จะช่วยเพียงใด เขาก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากยังไม่พอและขออีก ญาติประเภทนี้จะคบเราต่อเมื่อเขาต้องการอะไรบางอย่างจากเรา เมื่อหมดผลประโยชน์ก็พร้อมจะเมินเฉย ลืมคุณและตีตัวออกห่างอย่างเลือดเย็น บางคนหนักกว่านั้นคือพอเห็นว่าเราลำบาก กลับซ้ำเติมหรือทำเหมือนไม่รู้จักเราเลย ในทางพุทธศาสนาการคบคนที่เห็นแก่ตัวสุดโต่งนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในอปริหานิยธรรม หรือเหตุแห่งความเสื่อม เราจะไม่มีวันเติบโตหรือพบความสุขในชีวิตได้เลย หากยังผูกพันอยู่กับคนประเภทนี้ เพราะเมื่อใดที่เรายื่นมือให้เขาจะฉวยไปทั้งหมด แต่เมื่อเราต้องการเขาแม้เพียงคำปลอบใจก็อาจไม่มีแม้แต่เงาของเขาเหลืออยู่ อันตรายของการคบญาติที่เห็นแก่ตัว หลอกใช้ความดีของเรา เมื่อรู้ว่าเราใจดีเขาจะมองเราเป็นเหยื่อหาใช่พี่น้อง ทำลายความมั่นใจของเรา เพราะเขามักบอกว่าเราทำไม่ดีพอ เพื่อให้เรายอมทำเพิ่ม ไม่เคยช่วยเหลือเราในยามจำเป็นแม้
แม้เราจะช่วยเขาหลายครั้ง แต่เขากลับเฉยชาในยามที่เราลำบาก สร้างหนี้บุญคุณลวงตา ทำเหมือนเคยให้เราใหญ่โต ทั้งที่ความจริงน้อยนิด พระพุทธองค์ทรงเน้นหนักว่า ผู้ใดแสวงหามิตรแท้ ควรดูที่ใจไม่ใช่สายเลือด นี่คือความจริงอันล้ำค่า เพราะญาติที่เห็นแก่ตัวไม่ใช่คนรักเรา แต่เขาแค่รักสิ่งที่เราให้ จงอย่าปล่อยให้ความเป็นสายเลือดทำลายชีวิต อย่าเอาคำว่าญาติมาผูกมัดตนเองกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของเรา และยิ่งต้องระวังให้หนัก หากญาติประเภทนี้ พยายามตีสนิทอยู่เรื่อยๆ เพราะเบื้องหลังอาจซ่อนเป้าหมายที่น่ากลัวไว้ แนวทางปฏิบัติแบบพุทธ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อญาติที่เห็นแก่ตัว วางใจให้เป็นกลาง มองเขาในฐานะสัตว์โลก ผู้กำลังเวียนว่าย ไม่ใช่พี่น้องผู้มีบุญคุณ เพื่อให้ใจไม่อ่อนแอ เมตตาได้แต่ไม่ให้โอกาสซ้ำซาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมตตาต้องมีปัญญา อย่าใช้เมตตาจนตนเองพัง สร้างระยะห่างเชิงวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องตัดขาด แต่อย่าให้เขามีอิทธิพลต่อใจเรา หรือการตัดสินใจของเรา หันกลับมาดูแลตัวเอง เพราะบางครั้งเราเผลอให้มากจนลืมดูแลใจตัวเอง ญาติพี่น้องที่เห็นแก่ตัวสุดโต่ง จึงอันตรายยิ่งกว่าศัตรู เพราะเขาเข้ามาในชีวิตเราอย่างแนบเนียน บ่อนทำลายเราโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว และเมื่อรู้ตัวอีกที ชีวิตเราก็อาจเสียสมดุลไปแล้ว หากคุณมีญาติพี่น้องแบบนี้ในชีวิต ถึงเวลาถามใจตัวเองว่า เรากำลังรักเขาในฐานะญาติ หรือกำลังกลัวที่จะไม่มีเขา แม้เขาจะทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้คุณเข้มแข็งพอ ที่จะปล่อยคนบางคนออกไป แม้เขาจะมีสายเลือดเดียวกัน เพราะชีวิตของคุณมีค่ามากพอ ที่จะไม่ต้องทนอยู่กับใครที่ไม่เห็นค่าเลย 2. ญาติพี่น้องที่ขี้อิจฉาเราลับหลังพูดให้เราดูแย่ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึงอิจฉาหรืออิจฉาว่า เป็นหนึ่งในอกุศลมูล หรือรากแห่งความชั่ว ผู้ที่ถูกครอบงำด้วยความอิจฉาจะไม่อาจสร้างบุญกุศลได้เลย เพราะจิตใจมืดบอดจากเปลวไฟแห่งความริษยา และที่น่ากลัวที่สุดคือคนประเภทนี้อาจไม่ใช่คนใกล้ตัว แต่อาจเป็นญาติพี่น้องของเราเอง ญาติที่อิจฉาคือศัตรูที่ใกล้ที่สุด คนข้างนอกอิจฉาเรายังพอระวังและป้องกันได้ แต่คนในครอบครัวที่แสร้งทำดีต่อหน้า แต่ลับหลังคอยใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงเราอย่างแนบเนียน คือภัยเงียบที่ร้ายแรงยิ่งกว่าศัตรู พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในธรรมบทว่า ภัยใดจะมีเหมือนมิตรเทียม ใบหน้าทำยิ้มแย้มแต่ใจเป็นอื่น ญาติบางคนไม่อาจทนเห็นเราดีกว่า แม้เพียงเล็กน้อยก็รู้สึกหงุดหงิดใจ เขาไม่ยินดีเมื่อเรามีความสุข ไม่พอใจเมื่อเราได้รับคำชม และจะรีบกระจายข่าวลือด้านลบเกี่ยวกับเราทันทีที่มีโอกาส โดยเฉพาะในหมู่ญาติวงใน อาการของญาติที่ขี้อิจฉาลับหลังนินทา พูดเหมือนเป็นห่วงแต่สอดแทรกคำดูแคลน เสนอความเห็นในทางลบเวลามีคนพูดถึงเรา สร้างเรื่องเท็จเล็ก ๆ ให้เราดูไม่ดี แอบดีใจเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเอาไปพูดต่อเหมือนเป็นข่าวดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะคำพูดหนึ่งคำสามารถทำลายความสัมพันธ์ ความเชื่อถือ และชื่อเสียงที่เราสร้างมาทั้งชีวิต อันตรายของญาติขี้อิจฉาบ่อนทำลายชื่อเสียงอย่างลับๆ เพราะเขาไม่กล้าปะทะตรงๆ แต่ใช้วิธีใส่ร้ายอย่างแนบเนียนทำให้คนในครอบครัวเข้าใจเราผิด ยิ่งเราไม่รู้ว่าถูกพูดถึงอย่างไร ยิ่งเสียเปรียบ แอบแข่งกับเราอย่างเงียบๆ พยายามทำทุกอย่างให้ดูเหนือกว่า แม้แต่เรื่องเล็กน้อย เช่น ใครได้ของขวัญมากกว่า สร้างความแตกแยกโดยเจตนา บางคนถึงขั้นใส่ไฟให้พ่อแม่ หรือญาติผู้ใหญ่เข้าใจเราผิด เพื่อทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว
พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่ริษยาย่อมเดือดร้อนใจ แม้ผู้อื่นได้ความสุขเล็กน้อย แสดงให้เห็นว่าจิตริษยาไม่เพียงทำร้ายผู้อื่น แต่ยังเผาใจของคนเองให้เร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา และถ้าเราใกล้ชิดกับคนแบบนี้นานเข้า ความอึดอัด หวาดระแวง และความเสียหายต่อชื่อเสียง จะค่อยๆ พังทลายชีวิตเราไปทีละน้อย แนวทางปฏิบัติแบบพุทธ จัดการกับญาติที่ขี้อิจฉา ไม่ต้องตอบโต้ แต่ให้ระวังตัว พระพุทธเจ้าสอนว่า คนมีปัญญาย่อมไม่ต่อปากกับคนไร้สติ แต่ใช้สติปัญญาคอยสังเกตและป้องกัน พูดให้น้อยทำให้น้อยลงกับคนแบบนี้ ยิ่งเราระบายยิ่งเราเปิดเผย ยิ่งเขานำไปใช้เป็นอาวุธโจมตีเรา เลือกใช้เมตตาแบบมีขอบเขต อย่าเกลียดเขา แต่อย่าหวังว่าเขาจะเปลี่ยน เราเมตตาได้ แต่ไม่จำเป็นต้องใกล้ชิด ระวังคำพูดของตัวเอง ไม่พูดอะไรในที่ลับที่อาจถูกนำไปบิดเบือน หมั่นสร้างกุศล ปล่อยให้กรรมจัดการ เพราะคนที่อิจฉาไม่หยุด วันหนึ่งจะถูกเผาด้วยไฟในใจตนเอง คนบางคนแม้มีสายเลือดเดียวกัน แต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยพิษแห่งความอิจฉา เราจึงต้องรู้ทัน รักษาระยะห่าง และหันกลับมาสร้างชีวิตที่มั่นคงของตัวเอง อย่าทุ่มเทใจให้คนที่ไม่ยินดีในความสำเร็จของเรา อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เคยอยากเห็นเราเจริญ จงเชื่อมั่นว่า ความเงียบ บวกการกระทำบวกความดีที่ต่อเนื่อง จะเป็นเกราะป้องกันเราจากคำพูดลับหลังทุกชนิด สถานการณ์ญาติพี่น้องที่เห็นเราดีกว่าก็หมั่นไส้ เห็นเราพลาดก็สะใจ ในสังคมทุกยุคทุกสมัย คนที่อิจฉาเมื่อเราดีกว่าและแอบยินดีเมื่อเราแย่ลง มักไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่ที่น่าตกใจคือ บางครั้งคนประเภทนี้คือญาติพี่น้องของเราเอง หมั่นไส้เมื่อเราก้าวหน้า สะใจเมื่อเราพลาด คนที่ไม่ยินดีเมื่อเราก้าวหน้า และแอบสะใจเมื่อเราล้มเหลว คือคนที่จิตมีมิจฉาทิฐิ หรือมีความคิดผิดจากหลักธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นพลาด ย่อมไม่พบความสุขแม้ในความสำเร็จของตน คนประเภทนี้จึงใช้ชีวิตอย่างทุกข์ลึกๆ ไม่ใช่เพราะเราเก่งกว่าเขา แต่เพราะเขายอมรับความสำเร็จของผู้อื่นไม่ได้ ลักษณะของญาติพี่น้องที่มีใจริษยาและหมั่นไส้ แสดงท่าทีเฉยๆ เมื่อเราได้รับข่าวดี ไม่เคยชื่นชมเราอย่างจริงใจ เวลาเราเจอปัญหากลับแสดงสีหน้าพอใจอย่างปิดไม่มิด พูดจาเชิงประชดประชันเช่น นี่ชีวิต perfect นี่นา ชอบเทียบกับตัวเองหรือคนอื่นในแง่ที่ทำให้เราดูด้อยลง ความน่ากลัวของญาติที่จิตใจคับแคบทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดที่ประสบความสำเร็จ จนบางครั้งเราก็เริ่มสงสัยตัวเองว่า เราควรลดตัวเพื่อให้เขาสบายใจไหม กัดเซาะความมั่นใจของเราแบบเนียนๆด้วยคำพูดที่คลุมเครือหรือดูเหมือนไม่มีเจตนา แต่แฝงความดูแคลนไว้ลึกๆ ทำให้เราหวาดระแวงและไม่เป็นตัวของตัวเอง การอยู่ใกล้คนที่สะใจในความล้มเหลวของเรา เหมือนอยู่ในสนามรบที่ไร้ศัตรูให้มองเห็น เราจึงเสียพลังงานอย่างไม่รู้ตัว บ่อนทำลายความสัมพันธ์ครอบครัวแบบเงียบๆ เพราะคำพูดบิดเบือนเล็กน้อยจากเขา อาจทำให้พ่อแม่หรือญาติคนอื่นเข้าใจเราผิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดไม่ยินดีในความดีของผู้อื่น ผู้นั้นชื่อว่าไร้ธรรม คนแบบนี้จึงไม่ควรนำมาใกล้ใจ ไม่ควรเปิดเผยชีวิตให้มากนัก และที่สำคัญอย่าหวังว่าเราจะเปลี่ยนเขาได้ แนวทางแบบพุทธในการวางตัว อย่าพยายามอธิบายความสำเร็จของเราให้คนที่ไม่เคยยินดีฟัง เพราะเขาไม่ได้อยากฟัง เขาแค่อยากรู้เพื่อเอาไปพูดต่อในทางไม่ดี สงบ ปลอดภัย และสร้างระยะห่างอย่างมีศีลธรรม เมตตาได้แต่อย่าให้ใจถลำจนเจ็บซ้ำ ไม่พิสูจน์ตัวเองให้เขายอมรับ เพราะเขาไม่มีวันยอมรับเรา ไม่ต้องยืนยันคุณค่าของตัวเองกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าเราเลย มันพิจารณาว่า ความเงียบของเราคือชัยชนะที่ดีที่สุด การไม่โต้ตอบ ไม่ปะทะ และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบคือหนทางแห่งปัญญา ธรรมะเพื่อยกระดับใจ พระพุทธองค์สอนว่า เมื่อเห็นคนมีความสุข เราควรอนุโมทนาเพื่อชำระใจจากความริษยา หากญาติของเราทำไม่ได้ ก็อย่าหวังให้เขาเป็นที่พึ่งทางใจ จงหันมาฝึกใจเราเองให้ไม่หวั่นไหว เพราะวันหนึ่งคนที่ไม่หวังดีเหล่านั้น จะถูกผลกรรมของตนเองย้อนกลับไป อย่าเสียเวลารอคำชมจากคนที่ไม่เคยยินดี อย่าเสียความมั่นใจจากคำประชดของคนที่หวังให้เราล้มเหลว 5. ญาติพี่น้องที่คบเราเพราะหวังผล ไม่ได้จริงใจ แค่ต้องการประโยชน์จากเรา ในบางครอบครัว เราจะพบญาติที่มีท่าทีเป็นมิตร ดูห่วงใย แต่เมื่อสังเกตลึกๆ จะพบว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากผลประโยชน์ที่เขาคาดหวังจากเรา ญาติแบบนี้มีลักษณะอย่างไร เข้าหาเราต่อเมื่อมีเรื่องที่เขาจะได้ประโยชน์ แสดงความเป็นมิตรหรืออ่อนน้อม ในเฉพาะเวลาที่เขาต้องการให้เราทำอะไรให้ ไม่สนใจความรู้สึกหรือสวัสดีของเราอย่างแท้จริง เมื่อเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ก็มักหายเงียบไป หากเราเริ่มปฏิเสธ เขาจะเริ่มแสดงความไม่พอใจ ผลร้ายของการคบญาติที่หวังผลประโยชน์จากเรา 1. บั่นทอนคุณค่าทางใจอย่างช้าๆ เพราะเราไม่รู้ว่าใครจริงใจกับเรา ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะมีคนรอบตัวมากมาย 2. สูญเสียทรัพยากรโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา หรือแรงใจ เราถูกใช้แบบไม่เห็นคุณค่า และบางครั้งเขาก็ไม่เคยตั้งใจคืนกลับ 3. ทำให้เข้าใจผิดว่า ความรักต้องแลกมาด้วยผลตอบแทน หากเราเติบโตมากับความสัมพันธ์แบบนี้ เราจะเริ่มคิดว่า ไม่มีใครรักเราจริง เว้นแต่เราจะมีประโยชน์บางอย่างให้เขา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ที่ประจบเอาใจเฉพาะเมื่อมีของ ได้แล้วก็จากไป บุคคลเช่นนี้ไม่ควรคบ พระองค์ทรงจำแนกภาณมิตรออกเป็นประเภทหนึ่ง ในนั้นคือคนที่มีความสัมพันธ์ เพียงเพราะหวังผล ไม่ใช่เพราะความรักหรือเมตตาแท้จริง วางตัวอย่างไร เมื่อรู้ว่าถูกคบเพราะผลประโยชน์ 1. อย่าโกรธ แต่จงมีสติรู้เท่าทัน การตอบโต้ด้วยโทสะจะยิ่งทำให้เราเสียพลัง แต่การมีสติจะทำให้เรามองเห็น และจัดการได้อย่างชาญฉลาด 2. จำกัดการให้โดยมีเหตุผล หยุดให้อัตโนมัติ เพียงเพราะคำว่า ญาติ แต่ให้ด้วยความเข้าใจว่า เขาเห็นคุณค่าของเรา หรือแค่คุณค่าของสิ่งที่เราให้ 3. ลองเว้นระยะแล้วดูว่า เขายังอยู่หรือไม่ คนที่รักเราจริงจะยังอยู่ แม้เราไม่ได้ให้สิ่งใดเลย แต่คนที่หวังผลประโยชน์ จะหายไปทันที เมื่อเขาไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ 4. ไม่ต้องตัดขาด แต่อย่าปล่อยให้ใจผูกพันเหลือเกิน สัมพันธ์ทางสายเลือดยังมีอยู่ แต่เราควรสร้างระยะใจให้พอดีเพื่อรักษาใจของเราไม่ให้ช้ำซ้ำๆพุทธธรรมที่ช่วยให้เราแยกแยะคนที่หวังผล จากความจริงใจ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่บนธรรม คือผู้ที่กล้าทำดีอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ทำดีด้วยความเกรงใจ หรือกลัวถูกตำหนิ อย่าให้ความดีตกเป็นเครื่องมือของผู้หวังผล เราไม่ผิดที่อยากช่วยญาติ แต่เราผิดถ้าเรายังหลอกตัวเองว่า เขารักเรา ทั้งที่ความจริง เขาแค่ใช้เรา จงทำดีอย่างมีสติ จงรักอย่างมีขอบเขต และจงกล้าตัดใจจากสิ่งที่ทำร้ายความสงบของตัวเอง เพราะในที่สุด ญาติที่รักเราจริง ไม่เคยหวังสิ่งใด นอกจากเห็นเรามีความสุข แม้พระพุทธเจ้าจะสอนให้เรารักเพื่อนมนุษย์ทุกคน แต่ก็สอนให้เราใช้ปัญญา ไม่ให้ความรักกลายเป็นกับดักที่ทำร้ายเรา ญาติไม่ได้แปลว่าต้องยอมทุกอย่าง และการวางใจไม่ได้แปลว่าต้องให้เขาทำลายชีวิตเรา ถ้าเรากำลังเจอคนแบบนี้ในครอบครัว ไม่จำเป็นต้องเกลียด แต่เราต้องรู้จักวาง ไม่จำเป็นต้องตัดขาด แต่เราต้องสร้างระยะใจให้ตัวเองอยู่รอด ชีวิตคุณมีค่ามากพอ ที่ไม่ยกหัวใจไปให้ใครเหยียบซ้ำซาก จงเลือกคบคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่ใช่คนที่เห็นคุณเป็นแค่โอกาส เมื่อพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง เราจะพบว่าการเลือกคบคนไม่ใช่แค่เรื่องทางโลก แต่คือทางธรรม ที่มีผลต่อกรรมและเส้นทางชีวิตโดยตรง พระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราตัดขาดจากผู้คนด้วยความโกรธเกลียด แต่ทรงเตือนให้เรารู้เท่าทัน รู้จักเว้นระยะและปกป้องจิตใจตนเองจากอำนาจของความพาล ความริษยาและความหลอกลวง การอยู่ห่างจากคนพาลไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสติที่กลั่นจากปัญญา การไม่ตอบโต้คนเสียแทงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือชัยชนะที่เหนือกว่า และการไม่ข้องเกี่ยวกับคนเนรคุณไม่ใช่ความใจแคบ แต่คือความรักตัวเองอย่างถูกทาง สุดท้าย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความวุ่นวายนี้ เราไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องเอาชนะทุกคน แต่เราจำเป็นต้องรู้ว่า ใครควรอยู่ในชีวิต และใครควรถูกวางไว้ในระยะห่างที่ปลอดภัย ขอฝากคำถามไว้ให้ทบทวนกันเงียบๆในใจนะครับ มีใครบ้างในชีวิต ที่เรายังฝืนคบ ทั้งที่ใจเรารู้ว่ากำลังถูกทำร้ายอย่างเงียบงัน ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะเลือกสงบมากกว่าเจ็บ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะรักตัวเองมากกว่าการฝืนทน หากท่านใดเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการอยู่ใกล้คนพาลหรือเคยเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ลองแบ่งปันความคิดเห็น หรือข้อคิดของท่านในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เพราะประสบการณ์ของท่านอาจเป็นแสงสว่างให้ใครอีกหลายคนที่ยังอยู่ในความสับสน ขอให้ทุกท่านมีสติกำกับใจ และเลือกคบคนให้เหมาะกับทางธรรมครับ ธรรมะสวัสดี